สวัสดีครับพ่อพ่อครับ อ่า แม่น้องยูรีครับน้องยูรีครับสิมาถามแม่ว่ารู้สึกจังไดมื้อนี้ลูกชายแบบ ขึ้นเวทีเที่ยแรก
ก็
คอนเสิร์ตรับเชิญมื้อนี้
ก็รู้สึกดีใจจ้ะ
<laughs> แม่ก็บ่บอกครับพี่น้องคือกันแฮงดีใจครับผมจักสิว่าจั่งใดเนาะแม่เนาะ
ดีใจจ้ะตื่นเต้นนำลูกก็พ้องกัน <laughs> ลูกก็ตื่นเต้นจ้ะบ่เคยขึ้นเวที
ครับผม
บ่เคยขึ้นเวทีแบบนี้
เป็นจั่งใดอาการลองเว้าอาการรู้สึกจั่งใดตอนนี้
รู้สึกกังวลย้านลืมเนื้อครับ แล้ว
เทียบ
มันตื่นเต้นครับ
เอาเงินมื้อนี้ลืมไปเลยเอาเงินมื้อนี้เพราะว่าเพลงมันอันนี้เด้
เพลงมันเร็ว
เพลงเพลงน้องเขียวบ่ต้องเอาเงินก็ได้เพราะมันได้หยัง
ครับ
มันต้องจำคำก็คือเก่าหั่นล่ะบ่มีหยังดอก คือยังเฮาร้องอยู่หั่นล่ะ
ครับ
คนอิหยังเบิ่งหลายต่อกลุ่มปิดเฮาเขากะก็สิว่าจั่งใดบ่มีหยังเว้าหลายคุณแม่แม่เว้าบ่เก่งลูกก็เว้าบ่เก่งครับผมแล้วเจอกันมื้อแลงครับ
ครับ <laughs>